I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie.
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ช่อง เซเว่น เอ็กซ์ ทู ครับ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่นะครับ ที่มีชื่อว่าสลิมนะ ในตำแหน่งของ jungle นะ เป็นตัวป่านะ ตัวของสลิมนี่บอกเลยนะ ถูก nerf ค่อนข้างจะหนักนะ ในความรู้สึกของผมนะ แต่ว่า มันเหมือนกับมันตีเบาอะ เออ มันตีตีโคตรเบาอะ แบบนี้ผมเลยลองเอามาฟาร์มดูนะว่าจะเล่นได้ไหมอะไอตัวสลิมอะ อ้าวแม่งโดนเวท เอา เอาแล้วทีมหายหัวไปไหนหมดวะ โอ้โหเด็กต้าพาพานิชมาด้วย แล้วมันทำอะไรในป่าวะเด็กต้า อ๋ออ๋อ อ๋อ ควรหรือเปล่าเด็กต้า มันเต็มหรือเปล่าวะ อ๋อแม่งมาเวทแดงกูอีก โอ้โหเด็กต้าโอ้เด็กต้าจะตายวะได้อยู่นะจังหวะเนี้ย สวย นี่เอาไป ไม่เด็กต้ามัน ดูไม่ค่อยปกตินะตอนเนี้ย เอาจริงมันมันเป็นตัวที่เก่งนะเด็กต้า ในแพทเนี้ย โกงเลยอะค่อนข้างจะโกงเลยนะตัวไอ้เด็กต้า โอ้โหแม่ง หลบไปดิจิตอล โอ้โหสวยได้นะ อ้าวรอดเฉย อ้าว เกือบตายแล้วนะเมื่อกี้ แทนที่จะได้คิวนะ ได้คิวต้นเกมเราได้เปรียบนะบอกเลย มันจะได้เกิดเร็วๆอ่ะ โอ้ได้อยู่นะ อ๋อไม่เด็กตามเล่นเป็นเปล่าวะ ตอนนี้ ทำไมรู้สึกมันแปลกๆจัง โอ้โหล่างเยอะนะ สามตัวเลยเหรอล่างสามสี่ตัวแน่ อ้าวเอนโซนี่ เอนโซไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นวะเอนโซ โอ้โหได้นะ โอ้โหทีมเอาหมดแล้วอะ ดูรวมๆทีมเราเล่นโอเคเลยนะ แต่ไม่รู้ครับ หลังเกมอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้ โอ้โหจับ โอ้นั่นนี่แม่งเน็กต้ามันโกงอย่างนั้นแหละ แม่งเปิดอันตีอ่ะ ถึงมันเป็นเวลาแป๊บเดียวก็จริงแต่ว่าผมว่ามันซื้อเวลาได้เยอะนะ มันยื้อไฟได้อ่ะ อ้าวเฮ้ยเด็กต้า อ๋อไม่เด็กต้าเอาเด็กต้าลำพลาดนะ แม่งทำผมตกใจหมดอ่ะเมื่อกี้เด็กต้า <laughs> โอ้ เด็กต้าเป็นตัวเมตี้แบบว่าแรงแรงที่สุดแล้วนะโกงโกงที่สุดแล้วนะ ในพวกเมนอ่ะ ถ้าเก็บครบก็แต่ผมตายนะเมื่อกี้ อ้าวลิงบวกอยู่นะ โอ้โหลิงน่าจะไม่รอด เอาไว้เตะได้นะ ปลาดอก นี่นี่ โอ้มาวะ โอ้โหแม่งกูได้ดี โอ้โหมาดีดี โอ้โหสวยนะเมื่อกี้ แม่งวิดวิดได้ไปหลายตัวนะเมื่อกี้ <laughs> ผมได้ ผมน่าจะได้ตัวเดียวอะ เจ้านี้เอาเอากลางได้นะ โอ้โหแม่งโอ้โหเข้าไปจับแบบนั้นเลยเหรอโอ้โหแม่งสวย อารัมแม่งเล่นโคตรเก่งอะตาเนี้ย โอ้โหโดนวะ พยายามหลบพยายามหลบอันตีของเอนซูนะแบบถ้ามันเกี่ยวเราติดอะ พยายามใช้ท่าสองหนีมาเลย ต้องรีบหนีเลยนะ ไม่ถ้ามันยกเราได้คือว่าจบ จบกันเลยอะ เราไม่สามารถทำอะไรมันได้นะไอ ตัวเอนซูอะ โอ้โหแม่ง ผมตีเร็วผมผมเริ่มตีเร็วนะตอนเนี้ย เอาอายาไม่เลือดแค่นั้นโอ้โหแม่งมันล่อว่ะ โอ้โหนั่นดิ ดูดิ <laughs> ขนาดเลือดมันเหลือแค่นั้นน่ะมันยังเอาผมได้อ่ะ ไอตัวเอนโซอ่ะ พยายามลบบันตีเพราะแบบนี้นะที่ผมพยายามลบบันตีของเอนโซอ่ะเพราะว่า skill สองมันโกงนะ อ้าว เด็กต้ามามาจากไหนอีก <laughs> แม่ง เอาแม่งมาให้ผมฟรีๆนะเมื่อกี้ โอ้โหแม่งดีเหมือนกันนะจะได้มันจะได้เกิดไวๆนะ แม่งเดินไม่ให้ผมฆ่าฟรีๆเลยอ่ะ <laughs> มันคิดอะไรอยู่วะไอตัวเด็กต้า โหได้นะ โอ้โห เอาจริง ตัวฮีโร่ทีมทีมเขากับทีมเราอะ ผมว่าทีมเราเสียเปรียบกว่านะ ถ้าตัวเด็กต้ามันไม่เอา มันไม่เอาพานิกมา น่ะมันน่าจะแย่งกับไอตัวเอนโซนะไอตัวเด็กต้า เอาป้อมกลางได้นะ โอ้โหแม่งโดนด้วย โอ้โหสวย โอ้โหบันดีบันดีแม่งโกนตีแม่งอย่าไปตีโอ้โหดูดิเลือดเต็มอีกอะ โอ้ยวันนี้โนเนียวะ โอ้โหโนเนียจัดเลย โนเนียจัดนะเมื่อกี้อะ โอ้โหแม่งโดนด้วย จบได้นะถ้าจบอะ โอ้โหโอ้โหแม่งตายว่ะ เอาได้นะเอาได้นะ เอาได้นะโฟเรนอะ โอ้โหโดนด้วย ของเลดเกมแล้วนะผมอะ โดนไหมโอ้โหแม่งเฉียด แสดงว่าเอวยังดีอยู่ สวย โอ้โหแม่งกดอันติแม่งเนี่ยเด็กต้ามันสามารถยืมไฟได้นะ โอ้โหแม่งมาดีมาดีมาดี อ้าวออก จี พี เอส หอก จี พี เอส ของพี่กิตแบทบัตนะ โอ้ยมาดีมาดีแม่ง ตียับยับตียับยับ ซอยยับยับ คือตอนเลเกมผมระวังอยู่ตัวเดียวนะ ระวังระวังโซอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้แม่งคือผมเมื่อกี้ผมซอยแบบไม่ยั้งเลยนะเมื่อกี้ แม่งตีตีเร็วอะเมื่อกี้ แม่งตีโคตรเร็วอะเมื่อกี้แม่ง เมื่อกี้เราสังเกตดูนะไอไอตัวเอนโซอะแม่งตีแบบรัวมากอะเมื่อกี้เอนโซแบบตายแบบว่าไม่รู้ตัวเลยนะ ซอยเร็วมากนะเมื่อกี้ โอ้โห ทำไมมันตีเร็วจังวะ อะไร ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ